แล้วมันมันไม่ใช้ไม่ได้เลย ตนพูดผิดอยู่ก็ไม่รู้ตัว ตนตกเป็นทาสของกิเลสความโลภความโกรธอยู่ ก็ไม่รู้ตัว ไอ้อย่างนี้นะมันร้ายกาจมาก จะให้คนอื่นสอน สอนมันก็รู้ตัวตื่นตัวได้แต่เวลาเพื่อนสอน หันเมื่อไปไปแล้วตนไม่สำรวมจิต ไม่ทำจิตให้สงบ เช่นนี้กิเลสมันก็ครอบงำจิตเข้าไป อยู่อย่างนั้นแหละ เนี่ยแสดง อะไรออกทางกายวาจาก็ เป็นแต่ความชั่ว ความดีไม่ค่อยมี อย่างนั้น มันมันส่อถึงดวงใจนั่น ใจมันชั่ว ใจมันมัวหมอง เหตุนั้นมันถึงได้แสดงความชั่วออกทางกาย ทางวาจา นี่เราต้องมีสติสัมปชัญญะรู้ตัว เมื่อตนพลั้งเผลอไป แสดงความชั่วออกไปแล้วก็รู้ตัว เออนี่เราเผลอแล้วนี่ อย่างนี้แล้วถ้าตนไปได้ไปล่วงเกินผู้อื่นเข้าไป โดยไม่รู้ตัวแล้วรู้ตัวภายหลังก็ขอโทษเพื่อน ท่านผู้ที่หวังความบริสุทธิ์แก่ตัวเองเนี่ย ก็เมื่อผู้อื่นเขาไม่ได้ทำอะไรให้ตน แล้วตน ไม่ชอบใจ กับผู้ใดแล้วก็ ยกโทษผู้ผู้นั้นเข้าไปอย่างนี้นะ ถ้าไม่ขอโทษเพื่อนแล้วก็เป็นบาปแล้ว เพราะเพื่อนไม่ได้ทำอะไรให้แก่ตนนี่ ตนเกลียดชังเพื่อนไม่ชอบใจแล้วก็หาเรื่อง กระทบกระทั่งเพื่อน เมื่อเพื่อนไม่หวั่นไหวแล้วตัวก็เป็นบาป เพราะฉะนั้น ในตำราท่านจึงกล่าวไว้ว่า ผู้ใดไปยกโทษติเตียนพระอรหันต์เนี่ย จึงเป็นบาปหนักนั่นแหละ เพราะว่าท่านไม่มีกิเลสอันใด ที่จะให้ยกโทษติเตียนแล้วนะ แต่คนก็ยังไปยกโทษติเตียนท่านอยู่เงี้ย มันถึงได้เป็นบาปมากนะนะ แต่คนที่ยังมีกิเลสอยู่นี่ ถ้าผู้นั้นประพฤติไม่ถูกต้องไม่ดี อย่างนี้ไปติเตียนนี่มันก็ไม่เป็นโทษเท่าไหร่นัก อย่างนี้แหละ เพราะว่ามันเป็นความจริง ผู้นั้นได้ทำชั่วพูดชั่วอย่างนั้นจริง เช่นนี้ไปตำหนิติเตียนนั้นก็ไม่ไม่บาป เพราะมันเป็นความจริง แต่ถ้าเพื่อนไม่ได้ทำชั่วพูดชั่ว อย่างว่านั้นแล้วเนี่ย ไปยกโทษติเตียนอย่างนี้มันก็เป็นบาปแล้ว อืม ดังนั้นผู้ใด ได้พลาดพลั้งไปล่วงเกินเพื่อน เข้าไปอย่างใดอย่างหนึ่งแล้ว ขอโทษเพื่อน เพื่อนอโหสิกรรมให้แล้ว บาปนั้นถึงค่อยหมดไป มันต้องเข้าใจอย่างนี้คนเรานะ ก็เมื่อตนไปเที่ยวยกโทษติเตียนแบบ ผู้อื่นให้เจ็บใจให้เป็นทุกข์ใจ อย่างนั้นแล้ว กรรมนั้นมันก็ตามสนอง เมื่อตนเกิดไปชาติใดภพใดก็จะไปเจอแต่เรื่องนินทาว่าร้าย ไปที่ไหนก็ไม่มีใครชื่นชมยินดีด้วย ตนก็ทุกข์ใจอย่างนี้หนักใจ เพราะว่าตนก็อยู่คนเดียวไม่ได้ ต้องอยู่กับคนหมู่มาก อาศัยคนหมู่มากเป็นอยู่ ฉะนั้น ถ้าคนหมู่มากไม่ยินดีพอใจ แล้วอย่างนี้ตนก็อยู่ลำบาก นั่นแหละกรรมมันสนองเอา เหมือนอย่างพระเทวทัตนั่นนะ ประพฤติเป็นคนดุร้าย แม้แต่พระศาสดา ผู้มีพระคุณ ต่อตนอย่างประเสริฐแท้ๆก็ยังไปคิดทำร้าย ดังนั้น ทางคณะสงฆ์จึงไม่ ชื่นชมยินดีกับความเป็นอยู่ของพระเทวทัตเลย เรียกว่าไม่อนุโมทนากันแล้วกันเนี่ย พระเทวทัตก็เดือดร้อน เอาไปเอามา ก็มันใจมันร้อนหลายมันก็ไปคิดทำบาปใหญ่โตขึ้น ไปคิดฆ่าพระศาสดา เอาคิดทำลายสงฆ์ให้แตกจากกัน ต่างๆนานาเข้าไปมันก็เรียกว่าทำครุกรรม ทำกรรมมันหนัก กรรมนั้นมันหนักมากแผ่นดินก็ทรงไว้ไม่ได้ ก็จึงแยกออกจาก กันแล้วก็สูบเอาพระเทวทัต ให้ไปไหม้อยู่ในอเวจีมหานรก แต่ว่าก็ยังดีอยู่หน่อยหนึ่ง เมื่อแผ่นดินสูบลงไปอยู่ทางแค่คอ ก็ยังไปนึกถึงคุณของพระศาสดาได้ แล้วก็ได้กล่าวคำถวาย กระดูกคาง อันนั้นบูชาพระศาสดา นั่นแหละเป็นเหตุเป็นปัจจัย เมื่อพ้นจาก อเวจีมหานรก มาแล้วก็จะได้มา ตรัสรู้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า และก็ดับขันเข้าสู่พระนิพพานไป กลัวพระเทวทัตจะดับขันเข้าสู่พระนิพพานไป ก็ได้เสวยทุกข์ทนทรมานอยู่ในโลก สันนิวาตอันนี้คณนานับชาติไม่ถ้วนเลย เกิดมาชาติใด ก็ มาพบคู่เวรคือพระศาสดา แล้วทีนี้ก็เอาละ ไปสร้างเวรกับพระองค์ พระองค์ไม่หวั่นไหว พระเทวทัตก็เป็นผู้พ่ายแพ้ฝ่ายเดียว เมื่อพระเทวทัตทำร้ายพระองค์ พระองค์ไม่ตอบ บาปกรรมนั้นก็ตกแก่พระเทวทัตฝ่ายเดียว ดังนั้นพระเทวทัตจึง พอตายลงไปแล้วก็ไปสู่นรกนั่นนี่ พระเทวทัตเนี่ยเอานรกนั่นละเป็นเรือนนอน พอพ้นจากนรกมาเอ้ามาเกิดเป็นคนเข้าไป เอาไปทำบาปหนักเข้าไปอีก ตายแล้วผ่อนลงนรกอีก อยู่อย่างนั้นเนี่ยชีวิตของพระเทวทัตนี่นะ บางชาติก็คงได้ทำบุญกุศลมา เหตุดังนั้นบุญกุศลก็จึงได้แก่กล้า แล้วจึงได้ดับขันเข้าสู่พระนิพพานไป แต่ว่าก็อย่างว่านั่นแหละ คนสร้างบุญกุศลแบบนี้ มันเจืออยู่ด้วยบาป มันก็ได้เสวยทุกข์นั่นแหละมากมายก่ายกอง มันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นผู้มีปัญญาเพื่อนจะ ไม่สร้างบุญบารมีแบบนั้น สร้างบุญบารมีแบบที่ เจริญเมตตากรุณา แผ่ ความคิดความรู้สึกนึกคิดของตน ในทางที่ต้องการให้สัตว์ทั้งหลายเป็นสุขทั่วหน้ากัน อยู่เรื่อยไป เราทำคุณงามความดีอะไร ไม่ใช่จะเพื่อเฉพาะตัวผู้เดียว ทำเผื่อแผ่แก่คนอื่นด้วย ผู้ใดตั้งอกตั้งใจลงไปอย่างนั้นนะ ผู้นั้นการท่องเที่ยวไปในสงสาร มันก็ไม่เป็นทุกข์มาก บางทีก็เลยไม่ต้องได้ไปสู่นรกเลย ตายจากมนุษย์ก็ขึ้นสู่สวรรค์ เพราะเป็นผู้ที่ไม่มีกรรมมีเวรติดตัวเรื่องมันนะ หมดอายุบนสวรรค์ก็กลับมาเกิดในโลกนี้ แล้วก็มาสร้างบุญบารมีไป คนไม่มีกรรมไม่มีเวรติดตัวมันก็มีโอกาสได้สร้างบุญสร้างกุศลมาก หากคนมีเวรเนี่ย เอาเกิดมาพอได้ มาสร้างบุญสร้างกุศลไป กรรมเวรหนหลังนนตามมาสนองเอา ก็ทำให้ชีวิตนี่มีอันเป็นไป ไม่มีโอกาสจะได้สร้างบุญบารมีต่อไป เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นมันถึงนานพ้นทุกข์ได้ บุคคลผู้ที่ รู้อำนาจแก่ความโลภความโกรธความหลงน่ะ พูดสั้นๆว่า ดีก็ทำชั่วก็ทำนั่นแหละ มันถึงนานพ้นทุกข์พ้นภัยในสงสารอันนี้ไป ผู้ใดรู้อย่างนี้แล้ว ควรจะเบื่อหน่ายในความชั่วต่างๆหมู่นั้น แล้วคิดสร้างเอาแต่บุญกุศลคุณความดี ฝึกใจของตนให้น้อมไปในทางดีเสมอ น้อม ใจไปในทางที่ไม่โลภ อยากได้สมบัติผู้อื่นมาเป็นของตน น้อมใจไปในทางเมตตากรุณาไม่โกรธ ไม่อาฆาตไม่จองเวรคนอื่น น้อมใจไป ปรารถนาให้ตนและผู้อื่นและสัตว์อื่น ให้เป็นสุขทั่วหน้ากัน น้อมใจไปในความรู้ความฉลาด ความรู้ยิ่งความเห็นจริง น้อมใจไปในความรู้เท่าทุกข์ ตามเป็นจริงอย่างไรน้อมใจไปเพื่อละเหตุแห่งทุกข์คือตัณหา ให้มันหมดไปสิ้นไปจากจิตใจนี้ น้อมใจลงสู่ ความไม่มีทุกข์ น้อมใจ ไปในข้อวัดปฏิบัติ คือศีลสมาธิปัญญา หรือว่าทานศีลภาวนาของผู้ครองเรือน เมื่อน้อมใจไปในข้อวัดปฏิบัติ น้อมใจไปเพื่อรู้ธรรมของจริงเหล่านี้อยู่ เสมอแล้ว ผู้นั้นมันก็จิตใจก็ไม่ได้หันเหไปทางชั่ว ทางบาป เพราะว่า ความดีกับความชั่วเนี่ย เหมือนกับมืดกับแจ้งนี่เองเนี่ย ถ้าหากว่า เรามีแสงสว่าง อยู่ในใจ ใจก็ไม่มืด เหมือนอย่างภายนอกนั่นแหละ ถ้ามันมืดมาเอาก็ เปิดไฟฟ้าขึ้น แสงสว่างไฟฟ้าก็ขจัดความมืดออกไป อันนี้ก็เหมือนกันอย่างนั้นแหละ เมื่อ ใจมันหลงมันเมา แล้วก็มันสดับตรับฟังคำสอนพระพุทธเจ้าเข้าไป มันก็รู้ขึ้นมา แล้วก็มันพยายามภาวนา ทำใจให้สงบลง อบรมปัญญาให้เกิดขึ้น เช่นนี้แล้วความหลงต่างๆมันก็หายไป มันก็เบาบางไปถ้าไม่หมดไปจริงๆก็ดี มันก็รู้ตัวได้แบบนี้นะ รู้ว่าความโลภโกรธหลงอันนี้มันควรละเอาแท้ๆไม่ควรสร้างมันให้เกิดให้มีขึ้นในใจ ทำใจของตนให้เป็นคนไม่โลภ ไม่โกรธไม่หลงไม่มัวเมา ไปตามอำนาจแห่ง กิเลสตัณหาต่างๆอย่างนี้ เป็นหน้าที่ของเรา จะต้องภาคเพียรพยายามทำ ถ้าไม่ภาคเพียรอย่างนี้ ก็พ้นทุกข์ไปไม่ได้ ดังแสดงมา